เก็บผักขี้เหล็กจ้า ขี้เหล็กจ้า ขี้เหล็กริมรั้วจ้ะ ปลูกแซมกัน รั้วกินได้ ตั้งแต่มดแดงเนี่ย ข้างๆ นี่ก็ปลูกกับสีดา ของปอสือบักม่วง หลายอย่างจ้ะ ฝนก็บ่ตก ไปตกแต่ทางอื่น ต้นไม้ก็เดสมอลเล่มาแล้ว ผักหวานทางนี้ก็กำลังงาม ไปตัดเอากล้วยนั่นน่ะ กล้วยสองเครือ มันล้ม วังลมมาวังหั้น กล้วยก็บ่แก่ดอก แต่ว่ามันสุก มันล้มแล้วมันเลยสุก
ต้นนี้ต้นมะฮอกกานี ต้นเขาไปเฮ็ดกีตาร์ ยางนา เดี๋ยวเกี่ยวมาบ่
เอามา
อยู่ไสในรถ
เออมาหัดมีดเอามีดพุ่น เกี่ยวบ่คือดอก
มันสุกแล้วตัวนั้น
มันก็สุกแล้วเนาะมันไปบ่เป็นล่ะ
ถ้าอีกตรงใดอีก
เขาเกี่ยวน่ะ
ตรงใดอีกต้นหนึ่ง
ก็อยู่นำกันแต่นั่นแฝด นะคะนี่เด้ ผักหวานก็กำลังงามมันเกิดให้มันงามค่ะ
ผักหวานกำลังงามบ่ ใช่ตัวนี้
นั่นน่ะเด้
อืม มันกำลังเป็นเครือออกผักหวาน
แตกยอด
แตกยอดขึ้น
อันนั้นคนเหยียบบ่เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วฝนตก เห็นบ่ล่ะสอง
เห็นอยู่
อืม กวาดก็บ่ออก กวาดบ่ออก
ลากไปเลย
มันหนัก
อ๋อ
อยู่ในเฮือนนั่น โอ้ ฮะ เขาโอ้นั่นน่ะตา
เอาบะเขือเนี่ยนะ เอาบะเขือ
อันนั้นแม่อยู่รถเห็นไหม
มาแต่ไส อืม
เขาจะย่างไปเอาแน่นั่น ใส่ถุงหูหิ้วให้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายคลิปนำเนี่ย ย่างสิเร็วๆลมอย่าลุกคอ
อันนี้ก็ผักหวานครับ ตัวนี้กำลังขึ้นผักหวาน อันนี้ เชอร์รี่ ที่หลังสงกรานต์สิปล่อยน้ำลงครับ เลี้ยงปลา นี่หยัง
ผักหวาน
ผักหวาน
ผักหวานป่า
ก็บ่รู้ว่าเป็นต้นจังได๋เนาะ
นี่ล่ะ ปลูกยากจนว่า
วันผักติ้ว ขอบคุณครับ ของฝากจากศรีสะเกษบ่
ศรีสะเกษ
ของฝากจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
เออ น้องยิง
จะไปเบิ่งที่ละนะหำ เอ๊ะ ไปเบิ่งนั่น
เดี๋ยวสิเขามาเบิ่ง
ต้นใหญ่
เพราะว่าเดี๋ยวไปส่ง
ไหว้พยากรณ์แล้วตอนให้อยู่
ทั้งหมามันเมา เอ้ย หมามันไหนเนี่ยก็ มันฮ้อน
โอ้ เอารถไปไว้ก่อน
มันสิรอดบ่เจ้าว่า แต่ว่ายอดมันนั่นแหละ เหลือต้นมัน
ผักหวานบ่
นี่ มันหอม นี่ต้นนี้ก็แทงให้งามเลย พี่เลี้ยงอันนั้น
พี่เลี้ยงลำไย
นี่ต้นนี้บ่มีพี่เลี้ยง
นี่ต้นนี้มันก็ขึ้นใหม่
เอานี่ดิ
กำลังงาม
นี่
ในเด้พี่เลี้ยงมันก็ผักขา
บ่มี
นี่ผักขา หาผักขา
เดี๋ยวมาใส่อีกอยู่นี่
นี่ต้นนี้กำลังงามนะ กำลังเป็นตั้งต้นขึ้น
เออ เขาเอิ้นว่ายอดกระโดง นี่ก็เป็นอยู่เด้อค่ะ เพียงๆ ไว้ เขาอยากให้มันอยู่ไข่ข้างผักขาล่ะ นี่นี่ เมื่อว่าสิไปนับเงินให้เจ้าไปแลกแบงค์เจ้า นี่ต้นหนึ่งค่ะ ไอ้กี่ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เด้นี่ หนูมันมาแทะต้นนั่นนี่ ผักขามันก็เลย ฮากมันก็เลยตาย นี่ต้นนี้มันสิรอด
ใช้ได้ดอกสีดาแล้ว ฝั่งนี้มันขึ้นงามอยู่นะ
เออ ข้อยสิปลูกบักสีดาแซมไปเหมือนล่ะ ข้อยสิสั่งพันธุ์สีแดงน่ะ ให้เขาซื้อน่ะ แม่เอาใส่นี่บ่เฒ่า ขุดหลุมใหญ่ๆ แหม กล้วยนั่นน่ะ แล้วบักฮุ่งเอาบ่ นี่ขุดลงมา จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้า ครูน้อย 101 จ้า ร่ำรวย ร่ำรวยจ้า สุขภาพแข็งแรง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บายบาย นี่ เอาปลูกตรงนี้เนาะเฮ้ยเนาะ